สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมิน Dara Gossip ก็มีข่าวมาอัปเดตให้ทราบกันค่ะ นุศราต้อมคำร่วมจับสลากแบ่งสายวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติถ่ายทอดสดจับสลากแบ่งสายวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 โดยมี 12 ชาติที่ได้สิทธิ์เข้าแข่งขัน ซึ่งมีประเทศฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา ตุรกี เซอร์เบีย อิตาลี บราซิล โปแลนด์ ญี่ปุ่น เคนยา จีน โดมินิกัน และเนเธอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งการจับสลากในครั้งนี้นะคะ มีนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยอย่างนุศราต้อมคำ มือเซตระดับโลกของไทย เยลิชาเวตา ทิเชนโก อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติรัสเซีย ดีกรี 2 เหรียญเงินโอลิมปิกปี 2000 และปี 2004 และเฝิงคุน อดีตกัปตันทีมชาติจีน ดีกรีเหรียญทองโอลิมปิกปี 2004 และเหรียญทองแดงโอลิมปิก 2008 ผลการจับสลากมีดังนี้ค่ะ กลุ่ม A ได้แก่ ฝรั่งเศส เซอร์เบีย จีน และสหรัฐอเมริกา กลุ่ม B บราซิล ญี่ปุ่น โปแลนด์ และเคนยา กลุ่ม C อิตาลี ตุรกี เนเธอร์แลนด์ และโดมินิกัน โดยจะจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 27 กรกฎาคม ถึง 11 สิงหาคม 2567 ค่ะ รอบแบ่งกลุ่มแบบพบกันหมด และเอาอันดับ 1 2 และอันดับ 3 ที่ดีที่สุด 2 ทีมผ่านเข้ารอบถัดไปค่ะ อย่าลืมติดตามชมและเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติที่ท่านชื่นชอบกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ